สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ 9 กันยายน 2566 นะครับแฟนเพจ Facebook มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงได้ร่วมแสดงความยินดีกับนาวับซาดาจามานไรซานี เป็นนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาสาขาวิชาการพัฒนาระหว่างประเทศสำนักวิชานวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงในโอกาสที่ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกีฬาเยาวชนและวัฒนธรรมแห่งรัฐโบโลจิสถานสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานโดยถือว่าเป็นรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุดซึ่งมีอายุเพียงแค่ 25 ปีเท่านั้นนะครับผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าสำหรับนาวับซาดาจามานไรซานีหรือว่าจามานมีเชื้อสายปากีสถานและไทยพ่อเป็นอดีตนักการเมืองชื่อดังของปากีสถานแม่เป็นชาวไทยโดยได้เข้ารับการศึกษาในระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย รวมทั้งเคยอยู่ในอะคาเดมี่ทีมเชียงรายยูไนเต็ดและเป็นนักฟุตบอลทีมเชียงรายล้านนาซึ่งปัจจุบันนั้นเนี่ยครับตัวเขาก็ได้รับเลือกให้ไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีนะครับของรัฐโบโลจิสถานนะครับในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกีฬาเยาวชนและวัฒนธรรมก็ถือว่านี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจน่าจับตามองนะครับเพราะว่าหลายคนนั้นก็เข้าไปแสดงความชื่นชมนะครับกับความสามารถของนาวับซาดาจามานไรซานีหรือว่าจามานนะครับที่เป็นลูกครึ่งไทยปากีสถานซึ่งปัจจุบันนั้นก็เป็นรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุดนะครับในปากีสถานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยนำเอาเรื่องราวดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมนั้นได้ชื่นชมแล้วก็ได้แสดงความยินดีกับคนคนหนึ่งนะครับที่เป็นลูกครึ่งไทยปากีสถานนะครับในการทำหน้าที่ในฐานะนักการเมืองก็รอดูนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาจะสามารถเนี่ยครับทำหน้าที่ได้ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องถา Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องถา Internews ในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมนั้นได้รับชมได้รับฟังได้ติดตามกันครับ